ใครว่าบ้านชั้นเดียวต้องเล็กกว่า ใช้สอยประโยชน์ได้น้อยกว่า และรองรับสมาชิกครอบครัวได้น้อยกว่า แต่ไม่ใช่สำหรับที่นี่ครับ วันนี้เราอยู่กันที่โครงการคุณาลำพูนนะครับ เป็นโครงการน้องใหม่ที่ทางโครงการเขาได้เริ่มเปิดตัวโครงการด้วยบ้านชั้นเดียว ทำเลที่ตั้งโครงการอยู่ตำบลอุโมงค์จังหวัดลำพูน ตั้งอยู่บนถนนเชียงใหม่ลำพูน ใกล้กับถนนซูเปอร์ไฮเวย์เชียงใหม่ลำปางนะครับผมจะเข้าเมืองเชียงใหม่ก็ง่าย เข้าเมืองลำพูนก็สะดวก ทางโครงการเริ่มเปิดขายเฟสที่หนึ่งนะครับผมบนเนื้อที่ดินเริ่มต้น หกสิบสาม ตารางวา โดยจุดเด่นของบ้านโครงการนี้นะครับผมมีพื้นที่ใช้สอยเทียบเท่ากับบ้าน สอง ชั้นนะครับถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ กว่าตารางเมตร เดี๋ยวทีนี้เราพากันเข้ามาดูในบ้านว่าจะเป็นยังไงนะครับผมทางโครงการได้ติดตั้งระบบ digital door lock ให้กับบ้านทุกหลังเป็น standard นะครับผมจะสามารถปลดล็อกจากทางสมาร์ทโฟนก็ได้ หรือว่าจากลายนิ้วมือก็ได้ พอเราเข้ามาในตัวบ้านแล้วนะครับผมก็จะพบกับโถงกลางที่ใหญ่ ค่อนข้างโอโถงเลย เพราะว่าโครงการนี้เขาออกแบบให้ห้องนั่งเล่น เชื่อมเข้ากับห้องทานข้าวหรือว่า dining room ไม่ว่าคุณจะทำกิจกรรมอะไรในครอบครัวเนาะมันเหมือนเป็น พื้นที่ส่วนรวมของกิจกรรมที่ทำร่วมกันในครอบครัว ไม่ว่าจะนั่งดูทีวี นั่งฟังเพลงลูกวิ่งเล่น หรือว่าทานข้าวอยู่คุณสามารถมองเห็นทุกกิจกรรมของคนในบ้านเนี้ยจากศูนย์กลางหรือว่าจากห้องโถงส่วนนี้นะครับผมเดินเลยเข้ามาจะเป็นในส่วนของโต๊ะทานอาหาร พื้นที่ในส่วนของโต๊ะทานอาหารเนี่ย ใหญ่เลยนะครับ จริงๆสามารถวางโต๊ะอาหารได้ถึง หก ที่นั่งนะครับผมแต่ว่าบ้านตัวอย่างเนี่ยเราทำแค่ สี่ ที่นั่งก็เพียงพอ ส่วนใครที่ชอบ light cooking หรือว่าไม่ได้ต้องการทำอาหารหนักๆกะเพราข้าวผัดอะไรอย่างเงี้ยเราสามารถต่อ pantry ตรงนี้ออกมาได้เป็นเคาน์เตอร์ครัวอีกอันหนึ่งเป็นครัวเบานะครับผมหรือว่าใครชอบชงเครื่องดื่มชงค็อกเทลอะไรสามารถทำตรงนี้ได้ ส่วนถัดมาเลยจากห้องทานอาหาร โซนหลังบ้านตรงนี้ค่อนข้างกว้าง ความกว้างจากตัวบ้านจนถึงรั้วเนี่ยสามเมตรเลย คุณสามารถจะต่อเติมเป็นห้องครัวได้ สมมุติว่าคุณอยากได้ห้องนอนเพิ่มหรือห้องทำงานเพิ่ม อาจจะเปลี่ยนห้องครัวปัจจุบันเป็นห้องนอนหรือห้องทำงาน แล้วคุณก็ต่อเติมโซนหลังบ้านให้เป็นห้องครัวไทยก็ได้ หรือว่าใครชอบมีปาร์ตี้หรือกิจกรรมกลางแจ้ง ก็สามารถใช้ facility บริเวณนี้ได้เหมือนกันนะครับแล้วอีกหนึ่งงานละเอียดเลยที่ไม่พูดไม่ได้นะงานผนัง คือโครงการนี้เขาไม่ได้ฉาบปูนเรียบแล้วเขาทาสีเลย เขา skim coat ทั้งหลังครับผมอีกชั้นหนึ่งด้วย ข้อดีของ skim coat คืออะไรอะแน่นอนมันเรียบมันเนียน แต่ทีนี้ข้อดีอีกอันหนึ่งคือที่ที่ส่วนมากคนเขาจะไม่ค่อยทราบเนาะก็คือเวลามันเกิดการแตกร้าวเนี่ยมันซ่อมง่าย คุณลองนึกถึงว่าถ้าเป็นปูนฉาบเรียบเฉยๆมันก็จะเป็นแบบเรียบก็จริงแต่มันจะมีเม็ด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 ทรายเนาะพอมันแตกหรือมันร้าวเนี่ยทีเนี้ยวัสดุที่คุณเอามาโป๊ะไม่ว่าจะเป็นอะคริลิกหรือว่าปูนโป๊ทั่วไปอ่ะความเนียนมันจะไม่เหมือนกับปูนฉาบเรียบรอบข้าง ทีเนี้ยเวลาต่อให้คุณปาดโป๊เข้าไปแล้วคุณทาสีเก็บ มันก็จะกลายเป็นว่าไอ้ตรงที่เป็นรอยแตกเนี่ยมันจะเนียนกว่าเพื่อนมันไปหมดเลย อีกหนึ่งข้อดีนอกจากโถงกลางที่ใหญ่มากๆแล้วนะครับผม โครงการนี้เขาออกแบบโถงกลางที่ทำให้ flow การใช้ชีวิตค่อนข้างสะดวกสบาย สังเกตว่าเดินเข้าจากประตูหน้าบ้านเข้ามาเนี่ยจะเจอกับห้องนั่งเล่น สมมุติว่าคุณอยากจะไปเข้าห้องนอนคุณก็เดินเลี้ยวขวาไปเลย ไปห้องครัวก็เดินเลี้ยวซ้าย หรือเข้าห้องน้ำก็เดินเข้ามาแล้วก็เลี้ยวขวา อยากมานั่งโต๊ะทานอาหารเลยก็เดินตรงเข้ามานั่งเลย คือ key design ของโครงการนี้เขาต้องการทำให้กำแพงกั้นห้องในบ้านเนี่ยน้อยที่สุด เพื่อให้ flow ของการใช้ชีวิตเนี่ยดีที่สุด ทีนี้เดี๋ยวเราลองมาดูกันที่ห้องนอน master ต่อนะครับสำหรับห้องนอน master bedroom นะครับผมก็คือเข้ามาซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็นห้องน้ำเลย สังเกตว่าโซนทางเข้าด้านหน้าเนี่ยจะค่อนข้างกว้าง คือเขาออกแบบเผื่อมาให้ว่าถ้าเกิดมีการต้องเคลื่อนย้ายผู้ป่วย หรือว่าต้องขนของอะไรเข้าเนี่ยสามารถใช้พื้นที่ตรงนี้ได้ พอถัดเข้ามาปุ๊บกำแพงส่วนนี้เขาจะเป็นกำแพงที่ก่อฉาบสองชั้น หรือว่าเรียกง่ายๆว่าก่อเบิ้ลทำไมต้องก่อเบิ้ลเพราะว่าเขาคิดไว้แล้วว่าด้วยผนังตรงนี้กำแพงตรงนี้มันอยู่ชิดกับห้องนั่งเล่นแล้วตรงโซฟาคือเขาป้องกันเสียงรบกวนจากข้างนอก ก็เลยจะทำให้ห้องนี้ค่อนข้างเงียบ ในขณะเดียวกันก็เก็บเรื่องอุณหภูมิได้ดีมาก ทุกคนจะเห็นได้ว่าขนาดของตัวห้องเนี่ยคือกว้างมาก ลึกนี่ผมคิดว่าน่าจะประมาณ ห้า เมตรกว่าเลย สังเกตว่าลงเตียง หก ฟุตไปแล้วทำเป็นโต๊ะทำงานก็ทำไปแล้วนะครับผมแล้วก็มีโซน built-in ที่เป็น closet เนาะเป็นตู้เสื้อผ้าแล้วก็โต๊ะแต่งหน้า ยังเหลือพื้นที่วางของได้เยอะแยะเลยนะครับผมคือเดินผ่านอย่างเงี้ย flow ได้สบายไฮไลท์ของโครงการนี้นะครับผมบ้านทุกหลังห้องนอนทุกห้องนะครับเขาให้เป็นพื้น เอส พี ซี จากแบรนด์ เอส ซี จี เลยนะครับไม่ได้เป็นพื้นกระเบื้องทั่วไป ข้อดีของพื้น เอส พี ซี เนี่ยสัมผัสมันจะเหมือนไม้จริงๆ มันจะค่อนข้างนุ่มนะครับ มันจะไม่ลื่น แล้วที่สำคัญสมมุติว่าเรามีผู้ใหญ่หรือมีผู้สูงอายุเนี่ยเวลาเขาเกิดอุบัติเหตุเนาะหกล้มอะไรอย่างเงี้ยมันจะช่วยรองรับแรงกระแทกได้ในระดับหนึ่ง ในส่วนต่อไปเดี๋ยวผมจะพาไปชมห้องน้ำในตัวของห้อง Master Bedroom นะฮะ ในส่วนของห้องน้ำนะครับผมก็คือจริงๆมันจะเหมือนกันทั้งสองห้องเลยเนาะห้องน้ำในห้องนอน master แล้วก็ห้องน้ำรวม รายละเอียดเขาทำค่อนข้างดี อย่าง top ที่เขาไว้วางของเนี่ยคือก็ไม่ได้เป็นปูกระเบื้องเฉยๆเขาให้เป็น top หินแกรนิต ตัวเดียวกับที่ใช้ในครัวเลย ส่วนสุขภัณฑ์เนี่ยเขาให้เป็นของ American Standard เกรดพรีเมียมกระจกเนี่ยให้บานใหญ่แบบนี้เลยนะครับ กระจกเงาให้บานใหญ่แบบนี้เลย แล้วก็กระจก temper พิเศษมากๆก็คือโดยทั่วไปในท้องตลาดอ่ะเขาจะใช้หนาประมาณ ห้าถึงแปด มิล แต่ทางโครงการเขาทำให้หนาถึง สิบ มิลไปเลยนะครับ อันนี้ได้ทุกหลังเหมือนกัน สุขภัณฑ์อาบน้ำได้เซตนี้เลยก็คือจะเป็น rain shower แล้วก็เป็นฝักบัว แล้วก็นี่มีช่องเก็บของ ช่องเก็บของเขาก็ได้บิวมาให้แล้วนะครับผมเป็น top หินแกรนิตอีกแล้วครับผมท่านผู้ชม ในส่วนของประตูห้องน้ำเนี่ยมองผ่านๆเหมือนเป็นประตูพลาสติกเกรดทั่วไป แต่จริงๆแล้วทางโครงการเขาให้เป็นประตู ยู พี วี ซี เกรดใช้ภายนอกเลยนะครับผมไม่ต้องห่วงเรื่องบวมเรื่องอะไรทั้งสิ้นนะครับ แน่นมากสำหรับห้องต่อไปนะครับผมก็จะเป็นห้องน้ำห้องที่สองที่เอ่ออยู่ในโซนเดียวกับโซนโถงกลางนะครับ ทุกอย่างเนี่ยเหมือนกันหมดกับห้องน้ำห้องเมื่อกี้นะครับ top หินแกรนิตกระจกบานใหญ่พิเศษ กระจกกั้นโซนอาบน้ำ temper สิบมิล แล้วก็ชุด rain shower แล้วก็ชุดฝักบัวได้ชุดนี้เลยนะครับ ในส่วนของห้องต่อมานะครับผมคือไม่อยากจะเรียกว่าห้องนอนเล็ก ให้เรียกว่าห้องนอนที่สองแล้วกัน เพราะว่าห้องนอนอ่ะมันไม่ได้เล็กเลย พื้นที่เนี่ยแทบจะเท่ากับห้องนอน master เลย แต่แค่ไม่มีห้องน้ำอยู่ในตัวเท่านั้นเอง วางเตียง ห้า ฟุต โต๊ะทำงานขนาดเล็กให้ แล้วก็มีตู้เสื้อผ้าให้แล้ว ยังเหลือพื้นที่ค่อนข้างกว้างเลยนะครับผมสามารถเดิน flow ได้สบายๆ ในห้องนอนทุกห้องนะครับผมก็คือเขาจะให้หน้าต่างบานใหญ่อย่างเงี้ยมาหนึ่งบาน บวกกับบานกระทุ้งข้างหัวเตียงอีกสองฝั่ง การให้หน้าต่างตำแหน่ง position อย่างนี้นะก็คือห้องเราอ่ะมันจะรู้สึกโปร่งเพราะมันรับแสงสองมิติ แต่ในขณะเดียวกันเวลาคุณนอนหลับพักผ่อนอยู่อย่างเงี้ยแสงมันจะไม่รบกวนการนอนของคุณในตอนเช้า เพราะว่ามันส่องเข้าจากด้านข้างไม่ได้ส่องเข้าจากข้างบนลงมาสำหรับอีกห้องหนึ่งนะครับผมซึ่งทางโครงการอ่ะเขาตั้งใจทำไว้ให้เป็นห้องนอนที่สาม แต่ว่าทีเนี้ยเราเองก็สามารถ convert มันเป็นห้องออฟฟิศก็ได้ห้องเลี้ยงลูกก็ได้ หรือห้องทำการบ้านลูกก็ได้ หรือจะเป็นห้อง meeting ก็ได้นะครับผมขนาดของห้องเนี้ยจะมีขนาดเท่ากับห้องนอนที่สองเลย เหมือนเดิมไม่เรียกว่าห้องนอนเล็กนะครับ เพราะว่ามันไม่เล็กเลยคือไซส์มันจริงๆเนี่ยขนาดมันอะแทบจะเท่ากับห้องนอน master เลยแต่แค่ไม่มีห้องน้ำในตัว ให้เป็นพื้น เอส พี ซี เหมือนกัน หน้าต่างสองบานบานใหญ่หนึ่งบาน แล้วก็บานกระทุ้งสองบานฝั่งหัวนอน มาต่อกันในส่วนของห้องครัวนะครับผมคือห้องครัวของเขาเนี่ยกว้างมากเลยทีเดียว แล้วตัวโครงการเนี่ยให้เซตครัวอย่างนี้ทุกหลังเลยนะครับ จะสังเกตว่าเขาใส่ใจในรายละเอียดมากๆ ก็คือ top ครัวเนี่ยเขาให้เป็นหินแกรนิตนะครับผมไม่ได้ปูกระเบื้องหรือว่าไม่ได้เป็นวัสดุทดแทนอะไรเพื่อป้องกันรอยขีดข่วนแล้วก็มันใหม่นาน ในส่วนของตัวเคาน์เตอร์ครัวนะครับ built-in มาให้แบบนี้เลยเรียบร้อย บานใต้ซิงค์เนี่ยเป็นพลาสวูดไม่ต้องกังวลเรื่องมันจะบวมเหมือนว่าเหมือนเป็นบานพวกไม้อัดอะไรอย่างเงี้ยไม่มีบวมแน่ๆนะครับผมเอาไปแช่น้ำได้เลย ตัวครัวปูกระเบื้องให้เรียบร้อยนะครับ built-in เต็มอย่างนี้ ไม่ได้มีแต่ countertop ลอยๆ มาให้ ในส่วนของผนังครัวนะครับ ถ้าเกิดมองผิวเผินอาจจะไม่รู้คิดว่าทาสีเฉยๆ จริงๆ แล้วผนังฝั่งนี้เต็มบานกับผนังฝั่งนี้เต็มบานเขาปูกระเบื้องให้ทั้งผนังทั้งผืน ไม่ได้ปูแค่โซนทำอาหารตรงนี้นะครับ ปูให้ทั้งผืน เพื่อให้ง่ายต่อการทำความสะอาด เพราะเวลาเราทำอาหารนะเออละอองน้ำมันหรือว่าคราบควันมันไม่ได้อยู่แค่แถวนี้ มันลอยขึ้นไปทั่วเลยฮะโดยเฉพาะโซนบริเวณนี้ แล้วก็ในส่วนของซิงค์เอ่อให้มาเป็นหนึ่งหลุมมีหน้าต่าง เอาไว้เปิดรับลมหรือว่าทักทายเพื่อนบ้านก็ได้ ในส่วนของเตากับ hood นะครับผมสำหรับบ้านตัวอย่างเขาก็ได้ติดมาเป็นตัวอย่างว่าโอเคตำแหน่งมันอยู่ตรงไหนเนาะแต่ในส่วนของบ้านเปล่าของทางโครงการนะครับเขาก็ได้ปล่อยปลั๊กแล้วก็ ทำตำแหน่งอะไรไว้ให้เรียบร้อย ให้เราติดตั้งฮูดแล้วก็เตาตามบ้านตัวอย่างนี้ได้เลย จะมีประตูเชื่อมต่อกับหลังบ้านอีกบานหนึ่งซึ่งสามารถออกจากครัวได้อ๋อเกือบลืม ตรงนี้เขาได้ทำเป็นโซนซักล้างสำหรับใส่เครื่องซักผ้าไว้ให้แล้วนะครับ เขาได้ปล่อยท่อน้ำทิ้งไว้ให้ตรงนี้แล้ว ส่วนตัวปลั๊กเขาก็มีไว้ให้ คือโครงการนี้สิ่งหนึ่งที่เขาไม่ประหยัดนะครับ คือปลั๊กไฟเกลื่อนเลย บ้านหลังนี้สามารถออกหลังบ้านได้อีกหนึ่งช่องทางนะครับ ผมก็คือประตูครัวนะครับ ซึ่งจะเชื่อมต่อกับโซนหลังบ้านที่เราพาไปดูเมื่อกี้เหมือนกัน บริเวณซ้ายมือเนี่ยเรายังสามารถเป็นลานซักล้างเพิ่มเติมได้นะครับผมสำหรับใครที่อยากจะให้แม่บ้านมาซักผ้าซักอะไรที่มันเป็นซักด้านนอกซักแยกไม่ได้ซักเครื่อง ตอนนี้เราก็พาชมกันในบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะพากันไปดูที่นอกบ้านว่าเขาจะมีไฮไลท์อะไรรอเราอยู่ บ้านในโครงการทุกหลังนะครับผมพื้นโรงรถเนี่ยเราก็จะให้เป็นสแตมป์คอนกรีตแบบนี้ทุกหลังเลยนะครับ เป็นมาตรฐานของโครงการ ตามมาดูกันในส่วนของระบบน้ำสังเกตว่าบ้านเราอ่ะถึงแม้จะพื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยสี่สิบ กว่าตารางเมตรเลยนะ แต่ว่าทีเนี้ยพื้นที่ด้านข้างบ้านเนี่ยคือยังเหลืออย่างตรงเนี้ยสองเมตรกว่าเกือบสามเมตร ในส่วนของระบบน้ำนะครับถังเก็บน้ำทางโครงการให้เป็นถังของดอสปั๊มน้ำเป็นของฮิตาชินะครับผมอันนี้ หนึ่งพันสองร้อย ลิตร แล้วก็ หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์ ในส่วนของพื้นที่หลังบ้านนะครับผมจะสังเกตว่าเหลือพื้นที่เยอะมาก สามารถที่จะต่อเติมครัวย้ายออกมาข้างนอกก็ได้นะครับผมแล้วก็ใช้ห้องครัวปัจจุบันเนี่ยเป็นห้องอเนกประสงค์อื่นๆ หรือคนที่ชอบมีกิจกรรมนอกบ้านปิ้งย่างทำบาร์บีคิวกันสามารถใช้สอยพื้นที่ตรงนี้ได้อย่างเต็มที่เลยนะครับผม โอ้เกือบลืม โซนนี้ใครที่อยากต่อเติมเป็นโซนซักล้าง ก็ยังสามารถทำได้อยู่ กรณีที่ว่าอยากแยกซัก จากเครื่องซักผ้าภายในบ้าน ทางโครงการก็ได้วางหัวก๊อกไว้ให้แล้ว ในส่วนของระบบกำจัดปลวกนะครับผมทางโครงการเขาได้ติดตั้งจุดฉีดปลวกไว้ถึงสองตำแหน่ง เนื่องจากว่าถ้าติดแค่เพียงหนึ่งตำแหน่งบางที เราฉีดที่ต้นทางปลายทางมันดันไปไม่ถึง ซึ่งทางโครงการเขาก็เลยติดตั้งให้สองด้านไปเลยจบๆ ในส่วนของถังขยะนะครับผมทางโครงการเนี่ยเขาได้เตรียมโซนทิ้งขยะให้เป็นถังขยะฝังกำแพงยี่ห้อดอสนะครับผมอันนี้เป็นมาตรฐานของโครงการได้ทุกหลังได้ทุกคนนะครับ ทีนี้ในส่วนของหลังคา ทางโครงการเนี่ยเลือกใช้หลังคาจากบริษัท เอส ซี จี เป็นแผ่นเรียบนะครับ ตัวท็อปเลย ข้อดีก็คือท่านใดที่ซื้อบ้านกับทางโครงการไปเนี่ยเขาแถมประกันจากบริษัท เอส ซี จี เป็นระยะเวลา หนึ่ง ปี ทางโครงการเขาไม่ได้ให้ประตูเข้าบ้านมาเพียงประตูเดียวนะครับเขายังให้อีกประตูหนึ่งซึ่งผมเรียกว่าประตูคนแล้วกัน ในวันที่เราอยากจะเดินออกไปซื้อของหน้าปากซอยซื้ออะไรเราไม่จำเป็นต้องเปิดประตูใหญ่เพื่อขับรถออกไป หรือเปิดประตูใหญ่เพื่อเดินออกไป เราสามารถเปิดประตูคนตรงนี้ได้เลย แล้วก็สามารถเข้าบ้านได้เลยอ๋อเกือบลืมไปนะครับตำแหน่งที่ตั้งโครงการเนี้ยคุณสามารถเดินเท้าไม่ใช่เดินทาง คุณสามารถเดินเท้าไปเซเว่นโลตัสบิ๊กซีแล้วก็ตลาดสดภายในเวลา ห้า นาทีได้เลย ในส่วนของบันไดนี้นะครับผมทางโครงการเขาให้เป็นบันไดทรายล้าง ทุกหลังนะครับ รวมถึงบันไดที่จะก้าวออกประตูหลังบ้าน สอง บานนั้นด้วย ท่านใดที่สนใจโครงการบ้านชั้นเดียวที่มีพื้นที่ใช้สอยเทียบเท่าบ้าน สอง ชั้น ในราคาที่ไม่ถึง สาม ล้านบาท สามารถติดต่อมาได้ตามเบอร์โทรข้างล่างนี้ หรือท่านใดที่อยากจะสอบถามข้อมูลเบื้องต้น สามารถแอดไลน์ได้ที่แอดคุณาทางโครงการมีแค่ แปด ยูนิตเท่านั้นนะครับผมสำหรับท่านใดที่ต้องการยื่นสินเชื่อกับทางธนาคารนะครับ อาจจะกังวลเรื่องเอกสาร หรือว่าไม่รู้ว่าต้องเตรียมตัวยังไง สามารถปรึกษาโครงการเราได้เลย โครงการเรามีทีมบริการสินเชื่อมืออาชีพมากประสบการณ์นะครับ ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ทำงานอาชีพอะไรงานประจำหรือเป็นเจ้าของกิจการ สามารถปรึกษาได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับผม ท่านใดสนใจก็รีบเข้ามาเยี่ยมชมโครงการแล้วก็จับจองกันได้นะครับ